สวัสดีครับ พบกับผู้หมวดลองดริป EP ที่ 01 หากใครได้ติดตามเพจก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้รีวิวมันมาเร็ว ถ้าเทียบกับกาแฟปกติ บอกก่อนว่ากาแฟรอบที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยถูกปาก เลยต้องรีบเปลี่ยน ก็เราจะมาดูกันว่ากาแฟรอบนี้จะเป็นยังไง กาแฟรอบนี้คือ จาก Eagle Coffee Factory เราก็ยังตาม Workflow ของโปรเจกต์นะครับ ที่จะรีวิวกาแฟของแม่ฮ่องสอน ให้หมดจังหวัดเลย กาแฟตัวนี้มาจากห้วยหวาย ฉลากเขียนไว้ว่ารสชาติจะเป็นเลมอน แอปริคอต pineapple clove น่าจะออกแนวแอปริคอตที่สุด แอปริคอตชัดที่สุด เราจะมาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้กัน เริ่มจากสเกล Timemore Miller grinder เป็น Timemore C2 dripper เป็น Hario ตัวเนลดริปของ นายคาซุยะ แก้ว Shopee ธรรมดา เดี๋ยวเราจะมาลองบดเม็ดกันดูกัน วันนี้เราจะใช้กาแฟ 20 กรัม กับน้ำ 280 บด ด้วย Timemore ตัวนี้ใช้ความละเอียด 20 คลิก ใช้แรงไม่เยอะ แสดงว่าพ้นจากการเป็นคั่วอ่อนไป พอสมควรแล้ว โล่ง เริ่ม set up เลยดีกว่า เราไปหยิบน้ำกัน เอาละ น้ำที่เราจะใช้วันนี้ก็จะเป็น 92 องศา คือปกติเนี่ยถ้าคั่วอ่อนล้วนๆก็คงใช้ 94 แต่นี่เลยคั่วอ่อนไปนิดนึง 90 แล้วกัน ก็จะเริ่มจากการบลูม 45 กรัม วิธีเนลดิปตัวนี้ก็จะเป็นพอครบเวลาระยะบลูมปุ๊บค่อยๆเหยาะลงตรงกลาง โดยที่เล็งเป้าไว้ว่าภายในเลนส์2นาทีเนี่ยให้มันได้น้ำหนักน้ำที่ใส่ลงไปสัก100 กว่า สังเกตง่ายๆก็คือเวลาเราเทเนี่ยเราจะไม่แตกครัสหรือว่าผิวกาแฟมัน เราจะเหยาะไปเรื่อยๆจนกระทั่งผิวมันแตกด้วยตัวมันเอง จากนั้นเสร็จเราก็จะ constant flow คือเทเบาๆ ยาวๆ 280 แล้ว แล้วก็รอ 4 นาที หยุดได้ จากการดริปด้วยกรองสแตนเลสเนี่ย เราจะได้น้ำมันกาแฟออกมาด้วย ซึ่งกรองกระดาษเนี่ย ก็จะทำไม่ได้ เพราะมันกรองน้ำมันออกไปหมด ซึ่งน้ำมันตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวให้อโรมาผมถึงชอบใช้ที่ดริปเหล็กมาตลอด บอกถ้าถามว่าทำไมต้องชิมจากช้อน คือกาแฟดริปที่เพิ่งดริปเสร็จเนี่ย มันจะร้อนเกินไป พอกาแฟมันร้อนเกิน รสชาติที่ออกเนี่ย พวกรสชาติฟรุตตี้หรือลักษณะเฉพาะตัวเนี่ย มันจะไม่ออก ฉลากบอกว่า เลมอน แอปริคอต สับปะรด clove ก้านพลู นี่ต้องบอกเลยว่า ถ้าเอาตามฉลากเนี่ย จะขอติ๊ก2ข้อคือ แอปริคอต กับ Smooth After Taste คือเป็นกาแฟที่มีรสหวาน แต่ไม่ค้างอยู่ในลำคอเลย คลีน ต้องใช้คำนี้ ถามว่าเลมอนไหม เพราะดูฉลากจะเน้นเลมอนมาก โดยส่วนตัวก็เป็นคนกินเลมอนเยอะนะ ก็ เอาเป็นความเปรี้ยวของเลมอน แล้วก็กลิ่นเป็นแอปริคอตแล้วกัน แล้วก็ Smooth After Taste เนี่ย ให้เต็มเลย ถ้า ใครชอบ เขาเรียกว่าอะไรดี กาแฟที่จบเร็ว คือกินปุ๊บได้รสชาติหอมขึ้นจมูก แป๊บเดียวทุกอย่างหายไปจากปาก ตัวนี้แนะนำเลยครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ